ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม วันนี้ไม่อยู่ในเกม Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมก็เอารหัสเพื่อนมาเล่นนะครับ มา รีวิวผลใหม่เป็นรีวิวหมัดใหม่นะครับ ซึ่งเพื่อนผมก็น่าจะฟาเรียบร้อยแล้ว ขโมยรหัสเพื่อนมาเล่น <laughs> สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วไม่ได้บอกมันด้วยนะว่าจะมาเล่น Blox Fruits อะ นี่ผู้ชมหมัดใหม่ในการเงื่อนไขในการทำก็ไปดูตามคลิปใน YouTube ต่างๆนานานะครับ ผมไม่ได้สอนทำนะครับ เพราะผม ทำไม่เป็น ก็เลยเอาหลัดเพื่อนมาเล่นแทน นี่ครับหมัดใหม่ ก็เป็นหมัดชื่อว่าอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกอะ เป็น หมัดกูลได้ไหมท่านผู้ชม ตีดูผู้ชมนี่ ตีรอบแรก ปัดขวาปัดขวา ตีสองรอบ ปัดซ้าย ตีรอบที่สามเป็นการกางกระบาดผู้ชม รอบที่สี่ เป็นไรอะ เหมือนการเป็นการผลักนะท่านผู้ชมมันตีไกลไหมต้องมาดู ตีไกลนะผู้ชม นี่ผู้ชม เหมาะกับผลพระอะไรนะเนี่ยตีไกลๆเนี่ย แล้วเนี่ยก็พิมพ์ลงมาแล้วนะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวมอนเข้าถึงตัวเลย จะตายแล้วอมอน นี่คุณผู้ชม เรามาดู skill แรกกันนะครับ เรามอนทำ damage ก่อน นี่คุณผู้ชม skill ที่หนึ่งนะครับ การดูดเลือดคืนดูดเลือดของเรานะครับ 20% ไม่ได้เยอะนะครับ 20% ของเรานะ เราดูใหม่ โอ้แล้วกระเด็นไปนู่นเลยบินไปเลย ท่านผู้ชมท่าที่หนึ่ง ไกลไหมไกลไหม skill โหไกลท่านผู้ชม เกือบเทียบผลเงา skill C ได้เลยอะ ท่านผู้ชม skill สอง อะไรอะ อะไรอะ skill สองคืออะไรท่านผู้ชม กรงเล็บเหรอ เอา กรงเล็บนี่หว่า มันก็สายสมและที่เรียกว่ากรงเล็บนี่ว่าหมัดนิซุโกะ แมมมอส เห็นบอกว่ามัน skill 2นี่มันดึงเข้ามาผู้ชม วันนี้ไงผลัก แล้วมันประเด็นไปไหนวะนะ อ๋อผู้ชม skill 2แม่งถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆมันจะดึงกลับมาใช่ไหม อ่ะลองใหม่ลองใหม่ ไม่กลับมานี่หว่าท่านผู้ชม หลอกตาผมวะเนี่ย skill เดียว 4,000 เนี่ยเชื่อเลย สู้ God Human ได้เลยนะ ลองใหม่ลองใหม่ท่านผู้ชม เปลี่ยน skill เปลี่ยน skill ดึงกลับมาท่านผู้ชม แต่ว่ามันดึงไปไหนมาไม่รู้ ดึงมั่วเลยว่างั้น skill C เป็นยังไงเนี่ย มือเราเป็นอะไร เอา ปรสิตชัดๆเลย อ๋อเป็นการผู้ชมเป็นยังไงวะ ทำไม Open the shop to the buy move มันจะไม่ตายกันนะผู้ชม เหมือนมันทำให้แขนละกันปรสิตนะผู้ชม แล้วก็ ดึงมาให้ใกล้ตัวเรา คอมโบได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย แล้วก็ ผ่านไปไม่ถึง2วิท่านผู้ชม อะไรบินไม่รู้ แมงวันแมงวี นะเดี๋ยวผมลองคอมโบนะผู้ชม โบไงดี คอมโบไงดี เอาหลัด 30M เพื่อนคอมโบเล่นแม่งเลย บินไปไหนมาแล้ววะนะ แล้วเราไม่ค่อยเก่งสายคอมโบได้ไง ผู้ชม ผลนี้มันจะเป็นผลอย่างเดียวเลยวันนี้ หมัดนี้ท่านผู้ชม เหมาะกับพระนะผมว่านะ เอาไปลงดันแบบเนี้ย skill 1ก็ไกลนะ ดูดเลือด 20% นะ เหมือนกูนนะ เหมือน ผลมืดนะผู้ชม skill C เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย แรงเลยนะ แมมมอส อะไรวะเนี่ย ช้างก้านกล้วยเนี่ย โผล่มาครึ่งตัวอย่าโผล่เลย โผล่มาครึ่งตัวอย่าโผล่มาเลยเพื่อน ก็นี่ผู้ชมหมัดใหม่ แล้วมาดูรหัสเพื่อนหน่อยดีกว่ามีอะไรบ้างในรหัสผมมันยังไม่มีเลย มันตีบวกอะไรไปบ้างวะเนี่ย โอ้โห มันตีบวกทุกอย่างเลยไหมเนี่ย โอ้โห ลืมตีบวกอยู่อย่างเดียว3ดาบ ของจริง ชิบหาย เดี๋ยวเพื่อนมึงอัพอะไรกันแน่เนี่ยสายอะไรเนี่ย อัพสายผลนี่หว่า ทำไมมนูมันทับแรงๆโอ้สมอผมยังไม่มีเลย โซเคน เฮ้ยผ้าคลุมหนวดดำผมไม่มี อันนี้ผ้าคลุมแล้วทำไมผมไม่มีวะบางโอ้ยทำไมหลัดเพื่อนผมมันมีอะไรบ้างมันทำไมผมบางอย่างผมไม่มีวะ โอ้ผลฟีนิกซ์กาวิตี้ จะมากินเล่นหรือไงวะ โอ้โหลูกตามี10 อิเล็กทริกวิง มันปั่นหลัดเพื่อนดีๆนี่เอง ช้างเถื่อนช้างดุช้างอันตราย คอมโบได้นะเนี่ยถ้าเกิดต่อดีๆท่านผู้ชม แล้วก่อนจบคลิปขอสุ่มผลสักผลหนึ่งดีกว่าเอาหลัดเพื่อนมาเล่นแล้ว ขโมยมาสุ่มผลแม่งเลย แม่งเดินย่างเต่า มา ผลอะไรมา สุ่ม ต้องผลดีอยู่แล้วแหละ E Y อะไรวะเนี่ย เฮ้ย bro bro โอ้เฟรมฟุต เอาไป เปียว ไปท่านผู้ชม